เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปทำผมที่บ้าน เดิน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 กลับบ้าน <laughs> อ้าว ผมสั้นนะข้างหลัง ผมจะสั้นแบบนี้นะครับหัวเราจะเป็นแบบนี้ นี่ โดนใจ เอฟ ซี ปะ พอใจหรือยังเธอ ตอนนี้กำลังเดินเข้าบ้านครับ ร้านตัดผมอยู่หน้าหมู่บ้าน หน้าหมู่บ้านก็ประมาณร้อยสามร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ย ครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไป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 ทำผมขึ้นมันก็จะเป็นแบบ ทำผมขึ้นเป็น feel แบบเปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ย ทรงผมโฟร์ ทรงผมพี่โฟร์ <laughs> ขอบคุณครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ เชื่อปะ <laughs> แต่ก็ไปกินโปรตีนดีกว่า อันนี้หน้าหน้าหมู่บ้านนะครับ หน้าโครงการหมู่บ้าน เดี๋ยวก็ได้ย้ายออกแล้ว บ้านหลังใหม่เสร็จก็ตอนนี้ก็ได้ได้ย้ายออก แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ย้าย กู้จุกกู้จุกกู้จุกกู้กรีจิกรีจิกรีจิกรีบรรยากาศดีใช่ครับ บรรยากาศหน้าหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านบ้านหนุ่มโสด ลูกสอง ครองใจแฟนๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กระเป๋ามาแล้วครับ ถ้าไม่ถ้าเจนนี่ยังไม่อันนี้ก็อาจจะไปแวะบ้านพี่เจนนี่อยู่ พี่เจนนี่นางนั้นไง นางไลฟ์สดวันนี้ มักเจ้าครับ ขอบคุณขอบ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ยังเมตตาการุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แม่เดียว แว่นตาอยู่ในกระเป๋าครับ แว่นตรา ถ้าหากเธอตายก็ตายไปแล้ว Rush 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 ไหนช่วยมาแล้วบอก
เดิมพุ่งกว่า
ตะย่านแท้
อะไร
รถล้มพะนะ
เอาแล้วสนอกจะเรียนอะไรนะคะรถ กำลังไป
แม่เปิดไฟให้หน่อย
ต่อกันมา
เปิดเปิดเปิดไฟไฟไฟ ใสๆในทรงนี้ใช่ครับพี่น้อง แป๊บเดียวตัวเป็นตัวเกียว อันนี้ว่าตะมูว่านตัวนี้ แมันบอก
ใช่เหรอจ๊ะ
มันจะเป็นโฟร์นะไอซีบอก
ฮะ
มันจะเป็นโฟร์ตลอด
ที่บอกอยู่
ก็เปิดให้ เอฟ ซี ดูไง reference โชว์ว่าน่าจะเป็นโฟร์ reference
ที่จริงเราจะโคตรสนอก
เอฟ ซี ห้องเป็น เอฟ ซี โฟร์ไลน์ดิ
อ๋อ
เมียนพรียม เราจะหนวดเลยไหมจ้าเราเคลียร์โต๊ะหนวดไหม ไม่ให้ทำเลย ทุ่มหนึ่งนั่นแหละ
อีกยี่สิบนาทีมึง
ใช่ พี่น้องเขาจะเขาคือว่าได้ยินเขาคือว่าอยาก ป้าอันนี้เต็มหลังตู้ยุขวดอันนี้ แฮปปี้นิวเยียร์
กินอันนี้ไหมน้ำพริกหมูผัดน่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวสวยร้อนๆมาให้มันอร่อยนะ
มันบอก
กินไหม
ก็เป็นตายนะ
หมูยอมีแท่งหนึ่งอยู่นะ
สเกนเนี่ย หมูยอเหรอ
ไม่ถ้าถ้าบอสจะกินเดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อข้าวสวยร้อนๆมาให้
ก็ได้นะแม่
โอเค
กับน้ำพริกหมูผักหรอ
ใช่ในตู้ในตู้เย็น
แล้วมีอะไรอีกข้างเคียงก็ยัดเยียดเข้ามาหน่อย
ก็หมูยอพริกหมูผัดก็อร่อย
อืม
เดี๋ยวเวฟน้ำพริกหมูผัดกับเวฟหมูยอให้
ได้ นี่ไงท้ายทอยใช่ครับเปิดท้ายทอยแล้วเรียบร้อยวันนี้เปิดท้ายแล้วจ้า เปิดท้ายแล้ว ฟินขับขอนแก่นมวนกรุ๊ปตอนนี้เออเขาอันฟอน
แก้บน
เขาฟอนกล่องเง่า มันกินอย่างนี้มาครับวะ อันนี้คือของยูเหรอ
อะไร อะไรบอส แม่ ซื้อยูยุ่นแอนยูยุ่น
ศิลปินเขาหมู่ยูเอ็นบาวางเขาไปแต่ง ชุดเรียนหลอกเพลงแต่เพลงเนี่ย
มีคนมาถามอยู่ก็เลยบอกว่าไม่ก็
ย้ำลงกลุ่มเลยนะเพราะว่าฉันรู้สึกว่าเขาเข้าใจอย่างนั้นมาริโอก็บอกว่า
ก็เป็น ใช่ก็เลยว่าอัน
ย้ำบอระวังเด้อ
ก็เลยว่าโลก
ระวังแบบว่าบอเตรียมชุดมาจากคนสินะ
โลกบอลนี่เราบวชบาเตอร์ไหนกับเขาจะในฉันก็ประกล้าศปาก
บอกย้ำไปแน่เพราะว่าฉันบอกมั่นใจว่ามันจะ ตามที่ห้องอันนี้บอ เกิดขึ้นได้เสมอกับโตเกียวมิวสิก
ที่สุด แสดงใช้แค่ ขึ้นเต้ยเนาะ
ใช่
หลังบอสอ่ะ
ใช่
ใช้หลังบอสจบ
แมน ทุกคนจะเป็นนักเรียนหมดเลยแม้กระทั่งแดนเซอร์ไงว่าเพราะว่าหลังบอสมันเป็น อ๋อมันมันมันเป็นเต้เต้ยลานี่ ถ้าหากจะตายก็ตายไปแล้ว ทรงผมนี้น่ารัก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เคยกินโปรตีน ป้าเด็กน้อยพะนะ <laughs> น้องโตเกียวเวอร์ชัน เวอร์ชันแบบผมสั้น ขอทรงนี้นานๆได้ครับ จัดให้ ทรงนี้เข้ากับหน้ามากครับผม กี่เปอร์เซ็นต์ ให้ความหล่อจะเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ให้ความหล่อกี่เปอร์เซ็นต์จ๋า สิบสามมาลำปางใช่ครับ อำเภอเมืองลำปางเจอกันแน่ อำเภอเมียงลำปาง ไก่ได้พี่น้อง ไก่นะ มันบ่อิ่มมันฉันว่าสูงซ่องบักไงนึงโปรตีนนี่ก็ได้
เซ็ตผมทรงอะไรแบบนี้
ก็ทรงนั่นแหละ เตรียมของขวัญปีใหม่ให้บอสแล้วจ้าเจอกันวันที่สิบสาม ว้าว ที่ลำปางใช่ไหมครับ ลำปาง เอฟ ซี เยอะนะ โอ้ยคิดว่าโตเกียวเรียบนะ นี่ดีโตเกียวก็นั่งอยู่โตเกียวใหญ่ โตเกียวใหญ่
แต่งลำเพลินเตาปูน ประเทศใหม่กว่านี้
องค์กรโตเกียวมิวสิกเติบโตแบบยั่งยืน ขอบคุณครับ เอฟ ซี ว่าไงก็ว่างั้นแหละ กินบักส้มรอระหว่างนี่แซมไปซื้อข้าวสวย วันที่ยี่สิบสี่กุมภามาไหมคะ เป็นงานหมอลำเพชรบ้านแพง หมายถึงที่ไหนครับคือตอนนี้ผมไม่รู้ถ้าเกิดเดือนเดือนถ้าบอกว่ามีนากุมภามีนาเนี่ยตอนนี้คือเราพูดถึงเดือนนี้ก่อนเพราะว่าเดือนหน้าก็ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั้นนะครับ เพราะว่ามัน มันนานนะมันหลายสัปดาห์นะผมก็ไม่รู้ผมไปที่ไหนบ้าง สิบสี่มกราเล่นพะเยากี่โมงทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนจ้า พะเยาเล่นทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนจำได้อยู่อันนี้นะ แมน ชัมดราย ส้ม ส้มหล่น ส้ม เดี๋ยวจะใส่จานไว้กินข้าวก่อนจะกินส้มตราม เราจะเอาอันนี้ร่ง เพราะเราจะเยอะมาก
เป่ามัน
กระเป๋ามาบอก กระเป๋าเปิดกระเป๋าเปิด
กระเป๋าโอเลเล
เอามัน เลยลี โอเลเล
ถ้าเป็นตอนไหนโอเลเลตลอดเลย เดี๋ยวผมอยากกินให้กินนะจ๊ะ
สีมันแม่
ต้มจืดมะระไง
บุย
กินกับน้ำพริกอาจจะอร่อย
เออ อาตีพันมาตีสู้มันรถไปลางสู้มันรถไปชาร์จแบบ
ยังค่ะ
เป็นน้ำกันทั้งสองขั้นเถอะ
ไม่นะ แล้วที่ไปก่อน
อืม สวัสดีครับใครเข้ามาแล้ว กด แฮชแท็กสร้างปัญหา แฮชแท็กแฮชแท็กสร้างรายได้ไหมสร้างปัญหา วันนี้แสดงที่ไหนบ้างนนทบุรีจ้ะพี่นนทบุรีแล้วก็
วันเล่งในยี่
อีสานรำเพลินวัดเล่งเนยยี่ วัดเล่งเนยยี่เลิศเลิศ วัดดังวัดดังพี่น้อง อีสานลำเพลินมือนี่กับสิคนหลายเพราะว่ามือนี่วันเสาร์เอ้ยวันศุกร์ บวกกับมือนี่ปฐมบันเทิงศิลป์เลิกจากหันกสิคนกับสิเต็มไปเมิดมือนี่พี่น้อง วันนี้รถตู้หันษาวิ่งอีกสองงาน ดีอยู่ที่มันงานสองเล่นตีสอง ตีสองถึงตีสี่แหม่ ปื๊ดเห็ดบาปใครด้วยอีสานลำเพื่อน เสีย โต้รุ่งพนัน วัดเวรุวันบ้านหนองไผ่อำเภอหนองหาน บางเทื่อก็จะคอมเมนต์อยู่แปลกๆนะพี่น้องครับก็ก็บ่รู้ว่ามันเข้ามาจังได คือแบบบางคนแบบเข้ามาถามงานว่าวันนี้คือ ไปบ่รู้ว่ามันมันโดนเจ้าก็ไปเบิ่งหน้าคิวงานเอาหน้างานเอาหน้าเพจเอา ไว้นานช่องเอา มีการแสดงหน้ารำฟินขับบอสไม่ได้ไปตีคะ ไม่ครับผมอยู่กรุงเทพ เอาโตเกียวคืออะไรเป็นเองเป็นว่าสั่น โตเกียวโตแล้วครับ โตเกียวอะไรเองวันนี้ตัดทรงนี้ดูเด็กมาก พี่น้องไม่ต้องห่วงคอยตัดผมนั่นอีก เจ้านะนอนอีกสามคืนหนึ่งตื่นมาผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วผมผมผมของเพื่อนเพื่อนนี่คือยาวเร็วมากหมอโอวริวัสดีนะครับ เจ้า ยุใส่คุณหมอคุณอยู่ไหนฮะ ฉลองร้อยล้าน ก็ไม่เกินจริง นี่มากินบักส้ม ต้องไปปักปากกาตามแม่แซมแล้วล่ะ แม่แซม
เรียบก่อน
ต้องเบียร์ก่อนติ แล้วต้มอันนี้โต๊ะเบียร์บอง
เว็บนิดนึงค่ะ
ต้องของเวฟโตเกียวมิวสิกเหรอ
เว็บโตเกียวมิว
ข้าวมื้อแรกพี่น้อง หลังจากตื่น
ศิลปินแล้วนะคะแต่ว่าศิลปินไม่มีใครตอบเลยก็เลยไม่รู้ว่า สามีถึงหรือเปล่า
รอชมโชว์ใหม่ล่าสุด จากโตเกียวมิวสิก เมแซมกินอย่างมากกินน่าน่าตีตี
ใช่กินส้มตำ
จำเกี่ยวกับแฟนก็เลยต้อง
แม่ก็ตำบักหุ่ง
ดวงข้างหล่อมากขอบคุณนะครับอันนี้มันจะ เด้งนิดหนึ่งมันโดนเป่าแล้วมันจะนั่นก็จะโอเค โทรศัพท์ไปใส่เคียง โทรศัพท์มือถือ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทรงนี้คือดีขอบคุณนะครับ
ตะมาก
แก้บน ร้อยเอ็ม นี่ร้อยเอ็มไลน์ สวัสดีมากอีกง่ายอีกล่ะ วันนี้ฟินขับเขาแก้บน หน้าร้าน เป็นตะม่วนนะสู ก็เลยคือแต่งโม่แล้วเอาเอากล่องย่างมาแฮนอันนั้นแฮนนี่แล้ว โกกิเบอรี่ก็ได้
ไลหาดแล้ว
ไปหาดแล้วเอาแต่โม่กับฟอนเมื่อวานนี่แม่นตี
มือนี้ค่ะเพิ่งก็เปิดมือนี้
แว่นชุดเดียวกันตีเส้นเดียวกันมั้
แต่แต่อันนี้ อันนี้มีแค่กองยาวไม่มีนางรำ
ร้องเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอสิคืนนี้ โอ้แต่ท่อนเดียวกับบลอดพี่น้องก็ลองบ่ถือมันเนี่ยลองมันย้ำได้กับบ่ถือเพลงนี้จะเป็นยังไง หน้ามาก็น่ารักสวยก็น่ารัก เดี๋ยววันนี้จะนี่เราจะให้ดู reference วันนี้เราจะทำผมทรงนี้ทุกคน วันนี้เราก็จะวางนี้แล้วก็จะตัดทรงนี้เอ้ยเราก็จะทำทรงนี้พี่น้อง หน้าเราก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าหูดังอาจจะไม่ไม่โด่งคือเพื่อนเท่าไหร่ เนี่ยพ่อแม่
ได้
ร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เลิศ
หมูยอ
หนัง
เอออันนี้มันสิบอยู่นะ
แต่อันนี้ไม่รู้ว่า
มีนานะมี มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
มีบอ
แต่ว่าอืม
พี่ฮาหรอ
อะไรคะ
ซีฟู้ดฮาหรอ
มีอยู่
จะกิน
อืม
เดี๋ยวมีเว็บอีกแป๊บหนึ่ง สองวิ
อืม วันนี้ไม่มีคอนเสิร์ตเหรอ มีครับ มีสองงาน มีสองงาน สองงาน งานแรกนนทบุรี งานสองอยู่เตาปูน
แล้วพี่อ่อนเนาะ
อืม
ข้างในมันอุ่นไหม มันเวฟเร็วไหม
หวานแล้วล่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่มาพร้อมพี่หนุ่มวันที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ
อืม
ไปเจอกันที่เวทีเลย
เราจะเศร้าท่านก่อน
เศร้าแล้วเหลือไอนิดนึง
ไปนมป่วย อันนี้ใช่ไหมน้ำจิ้มมัน
มันแค่นี้น้ำจิ้มซีฟู้ดได้กินได้
ใช่
จะจิ้มเนี่ยคุณโย
อ๋อ ลองแล้วนะจ๊ะ เอาช้อนซดโก้กไหม นี่จ้ะ เอาถ้วยน้ำจิ้มมาซะ เนี่ย
เฮ้ยถ้วยตีเหรอ
มันจะแปดเปื้อน เนี่ยครัวเขาเลิศนะ เขามีทุกอย่างแล้วนะ
เป็นครัวเหรอ
มันครัวแล้วนี่
เป็นครัวแล้ว
เธอมองดูสิเขาอยู่นะ
เขามีเครื่องปรุงแล้วนะพี่น้อง เหมือนไถผมข้างเดียว ไม่นั่นฟูใช่ เขาเป่าผมมันจะฟู มันฟู
เมนูเพิ่มข้าวกัน
อืม
นี่ เปลี่ยนตัว
นี่
เอาหมูยออีกไหม
พอแล้วแม่ไม่ไหลอ่ะ อืม ต้มจืดเส้นมะระพี่น้อง ต้มมะระบอกเพิ่นเพิ่นต้น
ใช่ต้องถึงมาระยัดไส้
อืม
มีนี่ด้วยนะล้างเลยอะ
น้องอาเหรอ
เชอรี่
จากอ๋อ ไปเหนือต้องร้องเพลงพี่สาวครับอืม เสียรองสักกิมโยพี่น้องไปทวนก่อนทวนเหนือก่อน
ต้องร้องหัวใจหอมปอย แกะเลยหัวใจหอมปอย
สดน้ำแกงได้ยินถึงภูเก็ต นนทบุรีสี่ทุ่มครับออกมาเลยเด้อออกมาเตรียมตัวเลย เอฟ ซี เรา หมูย่อ หมูยอคอลลาเจน อืม